น้องๆ ห้องน้ำยังไม่สะอาดเลยนะ ไปทำใหม่ น้องๆ ห้องน้ำยังไม่สะอาดเลยนะ ไปทำใหม่ น้องๆ ห้องน้ำยังไม่สะอาดเลยนะ ไปทำใหม่
ညီမရေအိမ်သာကမသန့်ရှင်းဘူးနော်အသစ်သွားပြီးဆေးလိုက်
ขอโทษค่ะ จะไปทำความสะอาดใหม่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขอโทษค่ะ จะไปทำความสะอาดใหม่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขอโทษค่ะ จะไปทำความสะอาดใหม่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ပါတောင်းပန်ပါတယ်ရှင်အခုသွားပြီးတော့သန့်ရှင်းရေးလုပ်လိုက်ပါမယ်
ครั้งหน้าต้องตรวจละเอียดก่อนนะ ครั้งหน้าต้องตรวจละเอียดก่อนนะ ครั้งหน้าต้องตรวจละเอียดก่อนนะ
နောက်တစ်ခါဆိုရင်သေချာအရင်စစ်ဆေးနော်
ค่ะ จะระวังให้มากขึ้นค่ะ ค่ะ จะระวังให้มากขึ้นค่ะ ค่ะ จะระวังให้มากขึ้นค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ဒီထက်ပိုပြီးအများကြီးသတိထားပါမယ်။